วันนี้เราก็นำผลิตภัณฑ์ จากกศน.ตำบลนะคะที่เขาไปสอนไปให้การส่งเสริมเนี่ยนำมา แสดงผลงานนะคะให้เห็นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะส่วนในวันงานจริงๆ 11-12 เนี่ย ก็จะมาทุกกลุ่มเพื่อที่จะให้คนที่เรียน ให้เขาสามารถที่จะมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพได้แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าเงินทุนมันอยู่ตรงไหนเขาจะต้องทำยังไงจะต้องเตรียมการยังไงเขาถึงจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนตรงนั้นได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของการจำหน่ายเนี่ยเราก็เตรียมครูที่สอนอยู่ในตำบลนะคะครูกศน.ตำบลเนี่ยก็จะมี วิธีการจัดการเรามีเรื่องของการขายออนไลน์อยู่แล้วนะคะเขาก็สามารถที่จะพาผู้เรียนที่จบหลักสูตรเนี่ย ไปไลฟ์สดขายได้ซึ่งในตรงนี้เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าในส่วนของผู้เรียนของเราเนี่ยบางทีไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะคุยจะขายผ้ายังไงจะต้องจัด แต่ง background ยังไงข้างหลังที่จะดึงดูดนะคะการนำเสนอ เวลาเขาไลฟ์สดเนี่ย บางที ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยแล้วพอเวลาลูกค้าถามก็จะไม่กล้าตอบอันนี้ครูเราก็ช่วยกันในส่วนนี้นะคะเพื่อที่เขาจะได้มีช่องทางการจำหน่าย แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของช่องทางการจำหน่ายขายแล้วเราก็ต้องมีจรรยาบรรณเราจะปลูกฝังในเรื่องของจรรยาบรรณของ ผู้ขายอะค่ะ หนึ่ง คุณภาพเราต้องได้ตามที่เราบอก ตามที่เราบอกกับลูกค้าว่าเป็นยังไง เขาเรียกว่าตรงปกเนาะเวลาส่งของต้องตรงปกนะคะแล้วก็ สมมุติว่าถ้าขายผ้าไหมเนี่ย ไหมกี่เส้นมันก็ต้องตามนั้นแล้วก็ ตรงตามนัดหมาย สมมุติเราบอกว่าจะส่งวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งให้ได้นะเพราะมันก็จะเป็นเรื่องของการเหมือนกับ ให้สัญญากับ ผู้ซื้อนะ เพื่อสร้างความมั่นใจด้วยว่า ของที่เราเอาออกมาจำหน่าย มันมีคุณภาพแล้วก็ ไม่ได้หลอกลวงลูกค้า มีหลายอย่างนวัตกรรมมีหลายอย่างต้องมาดูในวันที่ 11-12 มีนานะคะ
โอเคค่ะ